สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการเลขเด็ดวันนี้ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เลขเด็ดวันนี้รวมตัวเลขดังหรือหวยดังออกมาคำนวณเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะ ทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเจอสถิติเลขท้ายสองตัว ออกวันอาทิตย์ย้อนหลัง ยี่สิบ ปีกันบ้างนะคะหลังจากที่เราเจอสถิติย้อนหลัง สิบ ปีไปแล้ววันนี้มาพบกับ ยี่สิบ ปีค่ะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง สถิตินี้จะนับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะคะออกวันอาทิตย์ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม งวดวันนี้เราจะมาดูเลขท้ายสองตัวออกเดี่ยวเป็นจำนวนครั้งนะคะเป็นเลขกราฟเรามาดูกันว่าเลขอะไรจะออกจำนวนกี่ครั้งมาดูกันเลยค่ะ เรียงลำดับจาก ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ เลข ศูนย์ ออก สิบหก ครั้งเลข หนึ่ง ออก สิบห้า ครั้งเลข สอง ออก สิบสาม ครั้งเลข สาม ออก สิบสอง ครั้งเลข สี่ ออก สิบสี่ ครั้งเลข ห้า ออก สิบเอ็ด ครั้งเลข หก ออก สิบห้า ครั้ง เลข เจ็ด ออก สิบสี่ ครั้งเลข แปด ออก สิบเจ็ด ครั้งเลข เก้า ออก สิบเก้า ครั้งค่ะ จากการ วิเคราะห์สถิติ เลขท้ายสองตัว เป็นเลขเดี่ยวเป็นจำนวนครั้งออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถิติ จัดลำดับเลขท้ายสองตัวที่ออกมากที่สุดสามลำดับค่ะ ลำดับที่หนึ่ง เก้า ออกถึงสิบเก้าครั้งค่ะ ลำดับที่สอง แปด ออกถึงสิบเจ็ดครั้งส่วนลำดับที่สาม ศูนย์ ออกถึงสิบหกครั้ง มาแบ่งตัวเลขตามเลขที่ออกเป็นจำนวนครั้งกันดีกว่าค่ะ เลขที่ออกหนึ่งครั้ง มีดังนี้ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สาม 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 ห้า สาม หก สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็ เก้า สี่ ค่ะ ตัวเลขที่ออกสองครั้งมี หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า เก้า หก แล้วก็ เก้า แปด ค่ะ เลขที่ออกสามครั้งมีเลข สี่ ศูนย์ กับ หก เก้า จ้า เลขสุดท้ายที่ออกถึงสี่ครั้ง คือเลขเจ็ดเก้าค่ะ เลขล่างสองตัวหรือเลขท้ายสองตัวที่มาเด่นที่สุด ก็คือเลขเก้า ถัดลงมาก็จะเป็นเลขแปดและก็เลขศูนย์ตามลำดับยังไงเพื่อนๆก็ลองไปลุ้นดูนะคะ วันนี้ขอฝากสุภาษิตจีนที่ว่า เมื่อถึงเวลาดอกไม้จะบานเอง หมายความว่าไม่เร็วก็ช้าทุกอย่างย่อมดำเนินไปตามวิถีของมันใกล้จบคลิปแล้วหากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะหรืออยากพูดคุยอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ